ครับผมช่วงสนามปล่อยของนะครับวันนี้เราก็มีคลิปจากน้องทางบ้านมาให้ดูด้วยนะครับชื่อวงว่า Nine Monkey Nine ครับเขาส่งเพลงอะไรมาครับพี่นอครับ
ส่งมาทาง Facebook นะครับชื่อเพลงหมดแล้ว
ครับ หมด
หมดแล้วชื่อเพลงเขาชื่อเพลงหมดแล้ว
มาแล้ว สั้นจัง
ก็ เราสนับสนุนอยู่แล้วครับคนที่ส่งผลงานตัวเองมาไปดูกันครับว่าน้องเขา
<laughs> ครับ
แต่งแล้วก็เล่นมาเป็นยังไงบ้างกับเพลงหมดแล้วจาก Nine Monkey Nine ครับ
เชิญครับ
ทุกข์เหลือเกิน เมื่อรักที่ใจคาดหวัง ต้องพัง ทลาย รอเธอ เริ่มต้นบอกเริ่มต้นจบรัก อุตส่าห์คิดฝันว่าเธอไปไกลไว้หมดแล้วความรักของเราฉันคิดหมดแล้วพรุ่งนี้ของเราฉันฝันหมดแล้วรักที่งดงามฉันหวังหมดแล้วทุกๆเรื่องราวที่มีเพียงฉันและเธอแต่มันพังหมดแล้วพรุ่งนี้ของเรามันพังหมดแล้วรักที่งดงามมันพังหมดแล้วไม่เหลือสักอย่าง จบลงแล้ว ไม่เคยคิดว่าพรุ่งนี้จะไม่มีเรา
น่าเสียดายตอนแรกนิดนึงนะที่แบบ
เขียนว่าไงครับ
จูนสายชัดเลยอันนี้เด่นเลย <laughs> สะดุดเลยทีเดียวนะครับมีรู้สึกว่ามันเพี้ยนไปนิดนึงหรือว่าเป็นสไตล์ก็ไม่รู้แต่ว่าทางความรู้สึกผมมันจะ
ครับ น่าจะเป็นที่ intonation นะครับวันนี้ก็มันเป็นปัญหาที่เจอบ่อยมาก
อ๋อใช่ใช่ในการอัดเสียง
เพราะว่าเรื่องของการ intonation กับ <coughs> touching คือคนละเรื่องกัน
อือฮึ
touching ก็คือความสูงต่ำของสายกับ fret intonation คือการถอยเข้าถอยออกเรื่องของความเพี้ยนแล้วก็เรื่องของเบอร์สายที่ใช้
ครับ ครับ คือกดไปในช่องที่ตรงแล้วแหละแต่เสียงมันจะเพี้ยนไปนิดนึงนะครับไม่ได้ตั้ง intonation
ใช่ ใช่แล้วก็เปลี่ยนเบอร์สายก็มีผลเหมือนกันนะครับเรื่องของความงอของคอเขาด้วยลองเช็คดูอีกสักทีหนึ่ง
ครับ
ในเรื่องของการ ส่วน voicing วิธีการเล่นของกีตาร์เนี่ยแนะนำให้ลองเช็คกับ line melody
อืม
บางที line melody ปั๊บเราอาจจะโอเคหลักทฤษฎีอาจจะถูกแต่ว่าบางทีเราไปตกตัว
มันบีบีบีกันใช่ไหม ครับ
major 7 มั่งไปตกตัว flat 9 มั่งหรืออะไรมั่งบางทีมันจะเกิด
ครับ
dissonance เสียงที่มันจะกัดกับเมโลดี้ได้นะครับ
ชนกันอ่ะ ครับ
ส่วนเพลงเนี่ยโอเค
อืมรวมๆแล้วโอเคลองปรับอีกสักนิดนึงตามที่พี่นอบอกแล้วกันนะครับ
ครับผม
ใครมีนะฮะความสามารถหรือว่าได้ อัดคลิปอะไรไว้นะครับลองส่งมาก่อนฮะลองมาดูกันครับว่า
ครับ
ใครมีความสามารถอะไรบ้างนะฮะโชว์ออกมาครับอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวที่บ้านนะฮะแล้วเราจะเอามาออกในช่วงสนามปล่อยของไม่แน่คุณอาจจะได้มาโชว์ในรายการของเราก็ได้นะครับ
ครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี